สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No ศูนย์จุดหนึ่ง ภูมิใจเสนอ I Made a Slave Harem Using a Charm Cheat in a Different World ฉันสร้างฮาเร็มทาสโดยใช้สกิลโกงเสน่ห์จากต่างโลก ตอนที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า
คำเตือนเนื้อหามีเนื้อหาที่ สิบแปด บวกนะครับ ถ้าหลุดมาฟังแล้วก็ช่วยไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะพระเจ้าอวยพรทุกคน
อาจเกิดก็ข้อผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านที่กดไลค์ติดตามให้กำลังใจกันนะครับ คนจะได้เห็นเยอะๆง่าย สามารถคอมเมนต์หาคู่ได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ บทที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนที่ เจ็ด อัศวินหญิงลีโอนาและการใช้เวทมนต์เสน่ห์ ไม่นะใจเย็นใจเย็นนะ เป็นไปไม่ได้ที่เวทมนต์เสน่ห์จะไม่ทำงาน ฉันติดตามมานาของลีโอนาและตรวจสอบว่าเธออยู่ภายใต้เวทมนต์ของฉันหรือไม่ ไม่เป็นไรเธออยู่ภายใต้เวทมนต์นั้น ฉันสัมผัสได้ถึงเวทมนต์ของตัวเองจากสภาพแวดล้อมของลีโอนา จากการฝึกฝนของฉันในเดือนที่ผ่านมา ฉันถึงจุดที่สามารถติดตามเวทมนต์ได้อย่างง่ายดาย แล้วทำไมเธอถึงไม่ฟังฉันเลย ลีโอนาฉันอยากให้เธอบอกฉันหน่อยว่ามีทางลับในปราสาทที่ไปถึงจักรพรรดินีหรือเปล่า ขอโทษทีค่ะ ท่านฉันบอกไม่ได้ อย่างที่คาดไว้มันไม่มีประโยชน์เลยเวทมนต์เสน่ห์จะคงอยู่จนกว่าพวกเขาจะหลงใหล มันทำให้พวกเขาตกหลุมรักฉัน เพราะพวกเขาตกหลุมรักฉัน แล้วการที่พวกเขาจะบอกฉันอะไรก็ไม่น่าจะยาก แต่ฉันไม่สามารถให้ความสำคัญได้ หากมีใครสักคนที่เธอรักเท่าเทียมกับที่เขารักฉัน โดยสรุประดับความภักดีของเธอต่อจักรพรรดินีนั้นสูงเกินไปเมื่อฉันถามถึงเรื่องนั้น เวทมนต์คาถาก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป ฟู นั่นทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้น จริง ๆ แล้ว ฉันกำลังคิดอยู่ว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างไรก่อนที่เราจะเริ่มการเดินทาง แล้วฉันจะได้ข้อมูลที่ต้องการได้อย่างไร ฉันควรถามไอชาไหม ฉันเดาว่านั่นคงเป็นวิธีที่เร็วที่สุด ฉันคุยกับมิโกะโดยใช้โทรจิต อะไร ไออิชะ ฉันจะต้องทำอย่างไร ถึงจะรวบรวมข้อมูลจากใครสักคนได้ ใช้ความเฉลียวฉลาดของคุณให้เป็นประโยชน์เถอะ ไม่เป็นไรหรอกตราบใดที่พวกเขาพูด ฉันไม่สามารถทำสิ่งที่ยุ่งยากเช่นนั้นได้ ไม่หรอกถึงตอนนี้ฉันจะทำไปแล้วก็ตาม แต่มันจะเป็นปัญหา หากฉันต้องทำสิ่งนี้กับทุกๆคน ฉันจะใช้มันสำหรับกรณีทดลองในครั้งนี้ จึงมีวิธีอื่นที่เร็วกว่าในการทำสิ่งนี้ คุณคุณรู้อะไรไหม อูฟูฟูใครจะไปรู้ล่ะ ฉันรู้อะไรมาหรือเปล่า หยุดนะ มานาของคุณยังไม่ฟื้นคืนเต็มที่ ดังนั้นคุณจึงใช้โทรจิตได้ไม่นาน ช่วยไม่ได้แล้ว งั้นฉันจะสอนอะไรดีๆ ให้เธอ มันคืออะไร ด้วยความยินดีคุณสามารถทำให้ความเชื่อเรื่องความภักดีใดๆกลายเป็นสิ่งไร้ความหมายได้ หลังจากได้ยินดังนั้น เสียงของไอชาจึงหายไป จากหมดเวลาแล้วเหรอ เราไม่สามารถใช้โทรจิตได้มากเท่าที่เราต้องการ ฉันได้เรียนรู้อะไรบางอย่างฉันคิดว่ามันดี ต่อไปเราจะมาสรุปข้อมูลที่จำเป็น ความพึงพอใจ พูดสั้นๆ ก็คือทำให้คู่ของคุณรู้สึกถึงมัน ที่ไออิชาไม่พูดทันที เพราะว่าเธออิจฉาเหรอ ความสุข นั่นหมายถึง เซ็กหากไม่ได้สอดใส่เข้าไปเธออาจไม่รู้สึกถึงมัน ซึ่งอาจทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ และทำให้เหตุผลของไอชาสับสน แม้ว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะดูมีท่าทีสบายๆ แต่เธอก็รักฉันหัวปักหัวปำ ดอกจันถอนหายใจดอกจัน คุณน่ารักอย่างน่าประหลาดใจใช่ไหมล่ะ ตลอดเดือนที่ผ่านมาเราโอบกอดกันและร่างกายของเธอเสพติด ฉันอย่างถอนตัวไม่ขึ้น เธอไม่อยากให้ฉันโอบกอดผู้หญิงคนอื่น คุณต้องรับฉันทั้งหมด ถ้าคุณอยากเป็นผู้หญิงของฉัน เป้าหมายของฉันคือผู้หญิงทุกคนในโลกนี้ จุดประสงค์ของฉันคือการทำให้ผู้หญิงทุกคนเป็นของฉัน บัดนี้ข้าจะโจมตีอัศวินผู้บริสุทธิ์ตรงหน้าข้าก่อน ลีโอนาอออะไรนะ นั่งท่าหมาแล้วเอาก้นมาทางฉัน ฉันจะเสียบมันเข้าไป พอเสียบมันเข้าไป สีตาของลีโอนาเปลี่ยนไป จากนั้นเธอก็แสดงสีหน้ามีความสุข โอเคไหม แบบนี้โอเค จริงๆเหรอ ทำเลยก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ เมื่อฉันเร่งเร้าเธอลีโอนาก็คุกเข่าและยกก้นขึ้น ตูดสวยจังเลย เนื้อแน่นดีเหมือนนักกีฬาเลย ฉันพลิกกระโปรงของเธอขึ้นขยับกางเกงชั้นในของเธอ และกระแทกช่องคลอดของเธอด้วยอวัยวะเพศของฉัน อา master งานยากของ master กำลังจะเข้ามาแล้ว นี่คุณกำลังรอสิ่งนี้อยู่งั้นเหรอ ตลอดเดือนที่ผ่านมาฉันรอเสมอมา การได้เกิดมาทำให้ฉันดีใจ เข้าใจแล้ว ฉันจับเอวเธอแล้วดึงเข้าหาตัว มันกำลังเข้ามาแล้ว มันแคบอย่างที่คาดไว้ ฉันไม่สามารถทำมันให้ราบรื่นเหมือนผู้หญิงคนอื่นได้ เพราะว่าเธอเป็นสาวพรหมจารี แต่ผมก็คุ้นเคยกับการปฏิบัติต่อสาวพรหมจารี ฉันเคลื่อนไหวสะโพกเป็นวงกลมเพื่อผ่อนคลายผนังช่องคลอดของเธอ จากนั้นจึงสอดเข้าไปไฮยันเครื่องหมายตัวหนอน ท่านอาจารย์ ใหญ่จังเลย มันอยู่ตรงนั้นเอง ดอกจันซุน ดอกจัน พอใส่เข้าไปทีเดียวก็รู้สึกแบบนั้น สนุกจังนะ เร็วจังเลย ลีโอนาเธอเคยเล่นกับช่องคลอดของเธอ ตอนอยู่คนเดียวหรือเปล่า เรื่องแบบนั้นมัน เธอคงรู้สึกละอายใจจึงไม่ได้ตอบอย่างเชื่อฟัง แล้ว ฉันจะทำให้คุณพูดมันออกมา อย่างเครื่องหมายตัวหนอน แม้ว่าฉันเพิ่งจะสอดมันเข้าไปในช่องคลอดบริสุทธิ์ของเธอ แต่ฉันก็เริ่มเคลื่อนไหวแบบลูกสูบแล้ว ฉันได้จิ้มและกระแทกมดลูกของเธอเข้าไปลึก อาอาอ่า master แบบนั้นไม่ดีแน่ ทำไมล่ะ เพราะว่ามันรู้สึกดี มันรู้สึกดีเมื่อตีเข้าไปลึกๆข้างในฉันแทบจะคลั่งอยู่แล้ว คุคุ เธอตอบอย่างซื่อสัตย์ ต่อไป เธอคิดที่จะอยากได้ของฉันงั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันเอานิ้วสอดเข้าไปหลายครั้งแล้วนะ นายเป็นกัปตันแล้ว นายก็ทำแบบนั้น ฉันทำไม่ได้ ฉันรู้ว่าฉันต้องทำแต่ฉันทนไม่ได้ ย่า ดูเหมือนว่าคำแนะนำของไอชาจะเป็นความจริง เมื่อคุณมอบความสุขให้กับคนที่กำลังมีความสุข พวกเขาจะซื่อสัตย์ นี่คือข้อมูลบางส่วนที่สามารถนำมาใช้ได้ เมื่อมีข้อสงสัย การข่มขืน ลีโอนาบอกฉันหน่อยสิว่า ฉันจะยึดปราสาทของจักรพรรดินีได้ยังไง ทำไมคุณถึงไม่เคยอยากพูดสิ่งที่สำคัญที่สุด หรือคุณไม่สามารถพูดได้ ตอนนี้ตอบฉันสิ นะ มีทางเดินใต้ดินลับอยู่ในปราสาท มันนำไปสู่ห้องของราชินี คุณแน่ใจนะ รวมทั้งฉันด้วย มีแต่สามกัปตันชั้นสูงเท่านั้นที่รู้ ฟ้า โอ้ ตอนนี้เธอกำลังพูดอยู่ สาวน้อยลีโอนานี่รางวัลของเธอนะ ฉันดึงก้นเธอด้วยพลังทั้งหมดที่มี โอ้โห ลีโอนาส่งเสียงร้องออกมาอย่างไม่เป็นผู้หญิง และบิดร่างของเธอให้เป็นรูปโค้ง เธอปล่อยลิ้นออกมาและหันหน้าไปทางเพดาน มอเชวิกของฉัน แกหดตัวมันซะ มันดีที่สุดเลยไม่ใช่เหรอ เพราะว่ามันมาจาก master มันเข้าถึงได้นะ ดอกจันคูฮู ดอกจัน ลึกล้ำ เหลือเกิน มอมันอยากบีบด้วย ช่องคลอดของลีโอนากระชับขึ้น เธอเริ่มมีอาการกระตุกแล้ว และใกล้จะถึงจุดสุดยอดแล้ว ฉันจะฉีดน้ำอสุจิใส่เธอเยอะๆ อ่า master master ปล่อยมันออกมาเลย ฉันเร่งสะโพกของฉัน ก้นของเธอกระแทกเข้ากับตัวฉัน และส่งเสียงปรบมือ การเห็นเนื้อก้นของเธอโบกสะบัดช่างยอดเยี่ยม ซิฉันกำลังเสร็จแล้ว ฉันกำลังเสร็จแล้ว ดอกจันโดคุณ ดอกจันน้ำอสุจิจำนวนมาก ไหลออกมาจากอวัยวะเพศของฉัน ลีโอนาทุ่มพลังทั้งหมดที่มีในร่างกายและมาแบบนั้น ออออาอาน้ำอสุจิ ฉันมาแล้ว รู้สึกดีไหม พอฉันไม่เคย รู้สึกอะไรที่ดีขนาดนี้มาก่อน ลีโอนาล้มลงกับพื้น ดูเหมือนเธอจะหมดสติเมื่อฉันมองเข้าไปในดวงตาของเธอ คุคุคุ ผมก็สามารถนำข้อมูลที่จำเป็นไปศึกษาและหาวิธีแก้ไขได้ แล้ว คุณสนุกไหม ฉันคุยกับไอชาพอเสร็จธุระแล้ว เธอก็เริ่มพูดกับฉันด้วยความกังวล ฉันใช้มันเพื่อทำให้พวกเขาถึงจุดที่คุยกันได้ทุกเรื่อง จริงๆ แล้วเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารำคาญมาก นะไม่เป็นไรหรอกเหรอ ยิ่งกว่านั้นมานาของคุณก็ถึงจุดที่คุณเพิ่มพลังได้แล้วไม่ใช่เหรอ เป็นอย่างนั้นจริงหรือ แน่นอนว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาฉันได้ฝึกซ้อมเยอะมาก ด้วยสิ่งนี้ทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเดินทางของเราก็เตรียมพร้อมแล้ว ใช่แล้ว จุดเริ่มต้นของการปกครองของฉันเริ่มต้นที่นี่ ก่อนอื่นฉันจะโจมตีราชินีแห่งเผ่าปีศาจแม่มด บทที่ ยี่สิบสอง ตอนที่ แปด พ่อค้าสาวผู้ครองยูนิซิส มีเมืองมนุษย์อยู่ใกล้กับวังแม่มดชื่อยูนิซิส ข้าพเจ้ามาถึงที่นี่จากสถานที่ที่ข้าพเจ้าถูกเรียกตัวมาใน สาม วันด้วยรถม้า จุดประสงค์ของเราคือการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแม่มด เนื่องจากมีข่าวลือว่าคุณจะกลับเข้ามาได้ไม่ถึงตายหลังจากเข้าไปในพระราชวังใต้ดิน เพื่อความปลอดภัยเราจึงจะต้องทำให้แน่ใจ ตอนที่เรามาถึงยูนิซิสเราไม่ได้ถูกโจรโจมตี เพราะมีอัศวินหญิงคอยเฝ้าอยู่ ฉันใช้เหล่าอัศวินหญิงที่มีเสน่ห์บางคนแล้วให้พวกเธอทำหน้าที่พิเศษและเฝ้ายาม นอกจากนี้เนื่องจากมันถูกพรางตัวเหมือนกับรถม้าของอัศวินหญิง เราเลยไม่มีปัญหาใดๆในจุดตรวจ ฉันเดินเข้าไปในบาร์เพื่อรวบรวมข้อมูล แล้วก็ไปจีบผู้หญิง แต่เนื่องจากที่นี่เป็นโลกที่ผู้หญิงเป็นใหญ่ บาร์จึงเต็มไปด้วยผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ และเมื่อฉันเดินเข้าไป พวกเธอก็มองฉันด้วยสายตาแปลกๆ อย่างไรก็ตามเมืองนี้ไม่ได้มีแต่ผู้หญิงเท่านั้น ฉันเห็นผู้ชายอยู่บ้างเหมือนกัน แต่พวกเขาก็ไม่สามารถใช้ชีวิตให้ปลอดภัยจากอันตรายได้ แล้วฉันจะหาข้อมูลได้ไหม ฉันร่ายเวทมนต์เสน่ห์และนำหญิงสาวผู้เหมาะสมคนหนึ่งขึ้นไปบนเตียงของโรงเตี๊ยม ในโลกนี้มีผู้ชายแบบคุณอยู่นะ มาโอบกอดฉันสิ ผู้หญิงคนนั้นหลงไหลฉันอย่างมาก ฉันรีบใส่ไว้ในท่ามิชชันนารีทันทีไฮยาน กล้าจังเลย พูดทันควันเชียวนะ แต่ว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เครื่องหมายตัวหนอน ขณะที่ฉันใส่สะโพกฉันก็รวบรวมข้อมูลจากผู้หญิงคนนั้น ที เอ็น นี่เป็นการสอบสวนแบบที่ฉันต้องการ เล่าเรื่องเมืองนี้ให้ฉันฟังหน่อย อันเครื่องหมายตัวหนอน ในเมืองนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อยาริน่า ผู้หญิงคนนั้นควบคุมเมืองนี้อยู่มากทีเดียว ที เอ็น ยาริน่า ผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถโกหกได้ เพราะเธอมีเซ็กกับฉันในขณะที่เธออยู่ในอาการเสน่หา เธอพูดเรื่องทุกอย่างด้วยตัวเอง ผู้หญิงคนนั้นชื่อยาริน่าอยู่ไหน บ้านที่สูงที่สุดในเมือง นั่นคือคฤหาสน์ของยาริน่า ฉันจะรู้เกี่ยวกับเมืองนี้ไหม ถ้าฉันถามเธอ ใช่ อ่านเครื่องหมายตัวหนอนอ่ะสุดยอด มันหนาและแข็งมาก ฉันจำได้ว่าเห็นหญิงชาวเมืองบิดตัวก่อนนอน หลังจากที่เราไปถึงยูนิซิสแล้ว ฉันได้รวบรวมข้อมูลจากผู้หญิงหลายคนแล้ว แน่นอนว่ามันมาจากเรื่องเซ็ก ในจำนวนนั้นมีข้อมูลสองเรื่องที่แปลกประหลาด ประการแรกพ่อค้าสาวที่ชื่อยาริน่าเป็นผู้ปกครองยูนิซิส เดิมทีเธอเป็นลูกสาวของพ่อค้ารายย่อยและไม่มีความสำคัญ แต่เมื่อเธอเติบโตขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เธอดูเหมือนจะกลายเป็นผู้นำที่สำคัญของเมืองนี้ เหตุผลก็คือเธอสามารถสร้างเครื่องประดับที่มนุษย์ทำไม่ได้ เธอขายมันให้กับขุนนางในราคาสูง ดูเหมือนว่ายาริน่าจะขายของแพงนะ ทำไมมันถึงแพงล่ะ นะ นั่นมัน ห้านอเครื่องหมายตัวหนอนมนุษย์ทำไม่ได้หรอก มีแต่ปีศาจเท่านั้นที่ทำได้ หนาเครื่องหมายตัวหนอน เผ่าปีศาจเหรอ นั่นสินะ ถึงได้แพงนะใช่แล้ว คุณจะไม่มีโอกาสได้มันมาเลยเว้นแต่คุณจะขโมยมันมาจากวังใต้ดินของเผ่าปีศาจ ฉันลูบหัวนมที่ไม่ใหญ่มากนักของเธอ ฉันยังคงลูบต่อไปและไม่ลืมที่จะกระตุ้นหัวนมของเธอด้วย เฮ้ยเครื่องหมายตัวหนอน ต่อให้มนุษย์กับปีศาจมีข้อตกลงไม่รุกรานกัน พวกมันก็ยังไม่เปิดใจ และไม่ยอมให้ใครเข้ามา ไม่นะ เครื่องหมายตัวหนอนดะอย่ามาจับหัวนม ฉันสิเครื่องหมายตัวหนอน งั้นก็มีคนอย่างนักผจญภัยมาขโมยไปงั้นเหรอ ถ้าจำไม่ผิดแต่ละประเทศก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันอยู่แล้ว ธุรกิจก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว เมื่อคิดจะเสี่ยงชีวิตตัวเองก็ย่อมได้ค่าตอบแทนสูงอยู่แล้ว แต่ทำไมพ่อค้าสาวคนนั้นถึงได้กำไรเยอะล่ะ ดูเหมือนว่ายาริน่าจะมีเครื่องประดับผูกขาดอยู่ นั่นก็เพราะว่าความสามารถของยารินะซามะนั้นยอดเยี่ยมมาก ดูเหมือนว่าเธอจะจ้างนักผจญภัยที่เก่งกาจทุกคนมาหมดแล้ว ผู้หญิงคนนั้นยังคงพูดต่อ นั่นมันฟัวอันนี่นาเครื่องหมายตัวหนอน เหตุผลที่อยู่ภายนอกน่ะ ผิวเผินเหรอ ฉันชะลอการเคลื่อนสะโพกลงเพื่อฟังผู้หญิงคนนั้น ถ้าฉันทำให้เธอถึงจุดสุดยอดตอนนี้ ฉันจะไม่สามารถหาข้อมูลอะไรได้เลย นะ เธอดูเหมือนจะกำลังเจรจากับปีศาจอยู่ แล้วการเจรจาล่ะ ฉันไม่รู้รายละเอียดฟูอันเครื่องหมายตัวหนอน แต่ดูเหมือนเธอจะขายผู้ชายให้กับปีศาจ ฉันเห็นแล้วฉันเข้าใจแล้ว หลังจากได้ยินข้อมูลที่น่าสนใจแล้ว ก็สามารถไขปริศนาการขาดแคลนผู้ชายได้ แน่นอนว่าการที่ผู้ชายเป็นทาสไม่ใช่ข่าวใหญ่ที่นี่ แต่เรื่องนี้ถูกแพร่กระจายไปทั่วเมืองในฐานะข่าวลือ สรุปแล้วยาริน่าซื้อเครื่องประดับโดยใช้ผู้ชาย ฉันยังไม่แน่ใจ แต่ฉันมั่นใจว่ายาริน่ามีความเชื่อมโยงอย่างสำคัญกับเผ่าปีศาจ การสัมผัสกับยาริน่าเป็นสิ่งจำเป็นในการจับแม่มด เมื่อฉันพูดซ้ำอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นก็จับแขนฉันไว้ ปอได้โปรด ปอทำให้ฉันเสร็จสักที ใช่ฉันลืม ฉันคิดหนักจนลืมนึกถึงผู้หญิงคนนั้นไป หากฉันไม่ทำให้เธอถึงจุดสุดยอด ผู้หญิงคนนี้จะดื้อรั้นต่อไป ทำให้ฉันเสร็จ ข้าพเจ้าได้ใช้แรงอันแทงทะลุเข้าไปยังครรภ์ของหล่อน อะไร คูไม้ ผู้หญิงคนนั้นกรีดร้องออกมาเมื่อดวงตาของเธอขาวซีด และเป็นลม ฉันจึงทิ้งเธอไว้บนเตียงตามเดิม แม้ว่าฉันจะเอามนต์เสน่ห์ออกเธอก็คงจะไม่ทำเรื่องใหญ่โตเกี่ยวกับการหมดสติ แม้ว่ามนต์เสน่ห์จะสะดวกแต่ก็มีบางครั้งที่มันสะดวกเกินไป และกลายเป็นเรื่องยุ่งยาก เช่นผู้หญิงเกาะติดฉัน โดยพื้นฐานแล้วฉันจะแน่ใจว่าจะเอามันออก ถ้าฉันจะไม่ให้พวกเขาไปด้วย ทีนี้ฉันได้ข้อมูลที่จำเป็นมาบ้างแล้ว ลีโอนาเข้ามาสิ ฉันโทรหากัปตันอัศวินหญิง เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อาจารย์ ฉันขอให้ลีโอนาคอยเฝ้าดูอยู่นอกห้องอย่างใกล้ชิดเผื่อไว้ อาจารย์เสียงนั้นช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ คุณทำให้ผู้หญิงอีกคนเป็นลมอีกแล้วเหรอ ช่วยไม่ได้หรอก มันยุ่งยากถ้าพวกเธอไม่เป็นลมไปเสียก่อน จริงเหรอ อาจารย์ เมื่อลีโอนาเห็นอวัยวะเพศของฉัน แข็งตัว แก้มของเธอก็แดงขึ้น อาอาจารย์ยังแข็งอยู่เลย ผู้หญิงคนนั้นหมดแรงก่อนที่ฉันจะเสร็จด้วยซ้ำ ใจเย็นใจเย็นด้วยปากของคุณสิ รับทราบอาจารย์ ลีโอนาคุกเข่าลงตรงหน้าฉันแล้วกลืนควยของฉัน เทคนิคการดูแลช่องปากของลีโอนาดีขึ้นนับตั้งแต่ฉันฝึกเธอในการเดินทางไปที่ยูนิซิส ดอกจันเสียงเฟนเลโช ดอกจัน เราควรเสร็จเร็วกว่านี้ไหม ใช่ทำให้ฉันเสร็จเร็วๆจะได้นอนได้ ฉันอดทนต่อความสุขนั้นได้อีกสักพัก แต่ฉันคิดว่าจะยุติมันก่อนกำหนดเพราะพรุ่งนี้ ภายในปากของลีโอนาช่างงดงาม เหลือเกิน อวัยวะเพศของฉันติดอยู่ในคอของเธอ และเธอก็ใช้ปากของเธอในการดูด ดอกจันเสียงเอฟเฟกต์ การสำเร็จความใคร่ดอกจัน อาจารย์ น้ำเชื้อยังไม่ออกมาเลย ผู้หญิงดีๆก็มีเยอะแยะ รวมทั้งไอชาและลีโอนาด้วย ฉันทำกับผู้หญิงมาตั้งแต่เช้าแล้ว ฉันนับครั้งไม่ถ้วนที่ฉันหลั่งออกมา แต่ฉันคิดว่ามันก็เยอะมาก แต่พอผมเห็นผู้หญิงที่มีสไตล์ดีๆ ผมก็จะรู้สึกตัวสูงขึ้นทันที เนื่องจากท่านอาจารย์จะเข้านอนแล้ว ฉันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นแน่นอน ใช่แล้ว ฉันฝากคุณไว้เอง ส่วนเรื่องของยาริน่าฉันจะเริ่มสืบสวนตั้งแต่เช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้ ตอนนี้ขอให้เราเพลิดเพลินกับความสุขจากปากของลีโอนาก่อน ท่านอาจารย์ ดอกจันจุโบ ดอกจัน ดอกจัน จุโบ ดอกจันมันใหญ่ขึ้นแล้ว ฉันกำลังจะ อย่างที่ลีโอนาคิดเธอรู้ว่าฉันรู้สึกดีตรงไหน ฉันกำลังจะเสร็จแล้วดูดมันแรงๆได้มันแล้ว ปากของลีโอนาฟังเหมือนเป็นสุญญากาศ มักกุ มักมันมาแล้ว ฉันหลั่งออกมาปริมาณหนึ่งจนแก้มที่แคบของเธอบวม ลีโอนาดื่มน้ำอสุจิของฉันเหมือนว่ามันอร่อย ดอกจันอึกดอกจัน ดอกจัน อึกดอกจัน อาจารย์พอใจหรือยัง อืมฉันจะนอนในห้องนอนพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนค่อยเฝ้า ดอกจัน อึกดอกจัน รับทราบ แล้วฉันก็เผลอหลับไปแล้ว พรุ่งนี้แม่ค้าสาวยาริน่าจะเป็นยังไงบ้างนะ บทที่ ยี่สิบสาม ตอนที่ เก้า สู่บ้านของพ่อค้าสาวยาริน่า ฉันกำลังเดินอยู่ในเมืองโดยหันหน้าไปทางคฤหาสน์ของยาริน่า จากนั้นก็เห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในตรอกหลังบ้านเพียงลำพัง เสื้อผ้าของเขาขาดรุ่งริ่งและดูเหมือนว่าชีวิตของเขาสูญเสียไปแล้ว ฉันพูดกับเขาโดยสัญชาตญาณ มีอะไรเหรอ ในโลกที่ผู้หญิงครองโลก ฉันอยากได้ยินความเห็นของคนคนนั้น คอคุณคุณใส่เสื้อผ้าสวยดีนะ คุณเป็นขุนนางเหรอ ก็ประมาณนั้น เสื้อผ้าที่ฉันใส่มันต่างจากโลกนี้มาก เมื่อเทียบกันแล้ว ผู้ชายคนนี้แต่งตัวดูโทรมเกินไป ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ ถึงคุณจะไม่ถามคุณก็รู้เหตุผลอยู่แล้ว พวกเราเป็นเหมือนทาส ชายคนนี้ดูเหมือนจะขาดพลังงาน เมื่อคุณมองดูพวกเขาคุณจะเห็นว่าพวกเขาถูกเลือกปฏิบัติอย่างสิ้นเชิง การไม่มีพลังงานที่นี่ชีวิตประจำวันของพวกเขาจึงยากลำบาก การใช้ชีวิตในโลกนี้มันยากตรงไหน เด็กหนุ่มชนชั้นสูงอาจจะไม่เข้าใจ ไม่ว่าจะทำยังไง พวกเขาก็จะปฏิบัติกับคุณเหมือนคุณมีสายเลือดทาส ไม่หรอกในเมืองนี้มันต่ำกว่านั้น คุณหมายความว่ายังไง มีผู้หญิงขี้กลัวอยู่ในเมืองนี้ ชายคนนั้นตัวสั่นเขารู้สึกกลัวเพียงแค่นึกถึงชายคนนั้น ใช่ยาริน่าหรือเปล่า ฮะ แค่ชื่อก็สยองแล้ว การควบคุมของยาริน่าคงจะล้นหลาม แต่ฉันไม่คิดว่านั่นเป็นเพราะการกดขี่ นั่นก็คือ เป็นเพราะการหายตัวไปของผู้ชายงั้นเหรอ พวกมันไม่หายไปหรอก ยารินะจับตัวพวกเขาไปขายเป็นสินค้า สินค้าเหรอ คุณจะถูกจัดการเหมือนเป็นวัตถุ นั่นมันแย่ที่สุด แม้แต่เพื่อนของฉันเองก็ยัง ชายคนนั้นหลั่งน้ำตา เขาเหมือนจะนึกอะไรบางอย่างได้อีกครั้ง ฉันรออยู่ตรงนี้และที่นั่นมาทั้งเดือนเลย อาฉันเข้าใจแล้ว มันน่าเศร้าขนาดไหนกันเชียว ฉันไม่ได้รู้สึกเห็นใจผู้ชายคนนี้มากนัก แต่ฉันก็รู้ว่าเขากำลังเจอเรื่องแย่ๆ และพ่อค้าสาวที่มีชื่อว่ายาริน่าก็ทำมัน ฉันอาจไม่ใช่พันธมิตรของความยุติธรรมที่มนุษยชาติต้องการ แต่ฉันจะทำให้แน่ใจว่าคุณจะใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนิดหน่อย จากสิ่งนี้ อะไรนะ เขาไม่ได้ยินฉันเหรอ ชายคนนั้นมองฉันด้วยใบหน้าที่โง่เขลา มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ฉันส่งขนมปังที่ฉันกำลังจะกินเป็นอาหารเช้าให้เขา และมุ่งหน้าไปที่คฤหาสน์ของยาริน่า ฉันมาถึงคฤหาสน์ของยาริน่าแล้ว ตามที่คาดไว้จากผู้ที่ควบคุมเมือง อาคารนี้ค่อนข้างหรูหราการอาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้เป็นของผู้หญิงที่คิดว่าผู้ชายเป็นสินค้า มันทำให้ฉันรู้สึกแย่ แต่การทำให้ผู้หญิงคนนั้นยอมก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ จุดประสงค์ของฉันคือการได้รับข้อมูลเกี่ยวกับแม่มด แต่ความโลภของมนุษย์ของฉันคงไม่พอใจกับมัน ฉันจะเสี่ยงละเมิดเธอมันคงเสียเปล่า ถ้าฉันไม่สนุกกับมัน เอาล่ะ ฉันจะไปแล้วล่ะ มีทหารอยู่รอบคฤหาสน์คอยตรวจตราบริเวณโดยรอบ ทหารก็เป็นผู้หญิงแน่นอน พวกเธอไม่เหมือนกับอัศวินหญิง แต่พวกเธอก็ดูมีอุปกรณ์ครบครัน แม้ว่าจะมีอาวุธ แต่ก็ยังดูดี ผู้หญิงทุกคนคือเป้าหมายของฉันอยู่แล้ว เฮยาริน่าอยู่ที่นี่ไหม ฉันเดินไปที่ประตูแล้วถามทหารที่อยู่ใกล้ๆทันที โว้ย แกมีธุระอะไรกับท่านยารินะ หุบปากซะตกหลุมรักฉันซะ ตอนนั้นฉันใช้เวทมนต์เสน่ห์ ฉันไม่มีเวลาคุยกับผู้หญิงทีละคน ฉันสัญญาว่าจะรักคุณ แก้มของผู้หญิงคนนั้นแดงก่ำและใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป สมกับเป็นเวทมนต์คาถาจริงๆทำได้ดีมาก ใช่แล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะถาม จะเป็นอะไร ฉันอยากเจอยารินะ ยารินะซามะ แต่แต่ว่าฉัน เธอจะไม่ละทิ้งหน้าที่ของเธอแม้ว่าเธอจะตกหลุมรักฉัน หาข้ออ้างที่เหมาะสมมากสิ พูดซะว่าฉันมาที่นี่เพื่อคุยเรื่องธุรกิจหรืออะไรทำนองนั้น ถ้าเธอพาฉันไปหายาริน่า ฉันจะมอบความรักให้เธอมากมาย รักนะ จริงเหรอ งั้น หญิงสาวเข้าไปในคฤหาสน์เพื่อยืนยัน จากนั้นเธอก็กลับมาทันที และบอกฉันว่าเธอได้รับอนุญาตแล้ว ฉันเข้าไปในคฤหาสน์พร้อมกับทหารหญิง ภายในคฤหาสน์ยิ่งสวยงามขึ้นไปอีก มีของโบราณต่างๆจัดแสดงอยู่เมื่อเห็นโครงสร้างของคฤหาสน์แล้ว ฉันจึงเข้าใจว่าพวกมันทำกำไรได้ นอกจากนี้ยังมีทหารมาทำหน้าที่เฝ้ายามอีกด้วย ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในนี้ นี่คือห้องของคุณยารินะ งานดีมาก งั้น ทหารหญิงแสดงพฤติกรรมต้องการบางสิ่งบางอย่าง เข้าใจแล้วอดทนหน่อยนะ ถ้ามันแค่เท่านี้ ฉันกอดผู้หญิงคนนั้นและจูบเธอ หญิงสาวเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ และตกตะลึงทันที ขอขอบคุณมาก ฉันดีใจจริงๆนะ งั้นก็ดี เราจะได้คุยกันเรื่องสำคัญ ดังนั้นอย่าให้ใครเข้ามาในห้องได้ล่ะ ขอใช่ หญิงสาวพยักหน้าอย่างยอมจำนน เฮ้อ ความรักของผู้หญิงมันยุ่งยากนัก ก็ได้มาเยอะขนาดนี้ก็ไม่เลวนะ ไม่งั้นเราเข้าห้องยาริน่ากันเถอะ เมื่อฉันเปิดประตูก็พบผู้หญิงคนหนึ่งนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะ คุณทำอะไรอยู่ คนคนนั้นก็มีความรู้สึกท่วมท้นสมกับที่เป็นผู้ปกครองอยู่จริงๆ ผมยาวแขนขาสวยหน้าอกใหญ่ระเบิด และเอวที่กระชับ ตามที่คาดไว้สไตล์ของเธอยอดเยี่ยม เพื่อจุดประสงค์ในการเสริมสร้างผลประโยชน์ส่วนตัว และเหนือสิ่งอื่นใด เธอยังจ้องมองฉันด้วยสายตาที่มองแต่ความสกปรก ผู้หญิงก็มองผู้ชายเหมือนสินค้า เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีความรู้สึกแบบนี้ ฉันถามคุณแล้วว่าคุณเป็นใคร ฉันตอบว่า ฉันคือคนที่มาจัดการคุณ ฉันจะให้คุณเข้าร่วมฮาเร็มของฉัน บทที่ ยี่สิบสี่ ตอนที่ สิบ ยับยั้งพ่อค้าสาวยาริน่า โง่จัง อย่าล้อเล่นกับฉันสิ ยาริน่าไม่ได้สนใจคำตอบจริงจังของฉันเลย โอ้พระเจ้าผู้หญิงคนนี้ไม่เข้าใจเลย ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจฉันคงได้ยินว่าคุณจะทำอย่างไร บุคคลต้องสงสัย เปล่าผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในห้องแต่ยาริน่ากลับไม่แสดงอาการตื่นตระหนกใดๆ สมกับเป็นคนทำธุรกิจเสี่ยงๆเลย เชียวประสาทแข็งเป็นเหล็ก คุณเข้ามาในคฤหาสน์นี้ได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นกับทหาร ตอนนี้ทหารหญิงเป็นทาสของฉันแล้ว ถึงคุณจะก่อเรื่องวุ่นวายก็ไม่มีใครมาขอความช่วยเหลือ คุณคุณมีจุดประสงค์อะไร เมื่อพิจารณาบรรยากาศรอบตัว ฉันยาริน่าก็ยืนขึ้นอย่างช้าๆ ฉันอยากฟังเรื่องธุรกิจที่คุณทำอยู่ พวกเราขายแต่ของเก่าและเครื่องประดับราคาสูงเท่านั้น นอกจากนี้คุณยังขายเครื่องประดับของเผ่าปีศาจด้วยใช่ไหม นั่นคือหลักฐานที่ยืนยันความลับของยาริน่า เมื่อฉันพูดถึงเรื่องนี้เธอก็เงียบไป ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าการที่เธอใช้ผู้ชายเป็นสินค้าให้กับเผ่าปีศาจเป็นเรื่องจริง ไม่จำเป็นต้องซ่อนมันฉันสืบสวนมาหมดแล้ว คุณมีแผนจะขู่ฉันด้วยเรื่องนั้นหรือเปล่า ไม่ไม่ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้น สิ่งที่ฉันอยากรู้คือเกี่ยวกับเผ่าปีศาจ เกี่ยวกับเผ่าปีศาจ ยาริน่าพูดออกมาอย่างสงสัย ทำไมคุณถึงอยากรู้เรื่องเผ่าปีศาจล่ะ เพราะฉันมีธุระกับแม่มดคุณรู้จักแม่มดไหม เมื่อฉันถามเธอยาริน่าก็ยิ้มออกมารอยยิ้มที่คนธรรมดาทั่วไปอาจมองข้ามไป ทำไมฉันถึงสังเกตเห็นล่ะ นั่นก็เพราะฉันก็ยิ้มแบบนั้นได้เหมือนกัน รอยยิ้มสีดำดำของคนหลอกลวง เข้าใจแล้ว ดังนั้นคุณก็รู้ในระดับนั้นแล้ว คุณไม่รังเกียจที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นใช่ไหม ไม่เป็นไร แม้ว่าฉันจะพยายามหลอกลวงคุณมันก็ไร้ประโยชน์ โอ้ ฉันชมเธอว่าประพฤติตัวดีแต่เธอมีแผนจะพลิกสถานการณ์ที่นี่อยู่ดีไหม ฉันรู้นะยารินะจัง พวกปีศาจต่างหากที่สร้างเครื่องประดับราคาแพง และฉันก็มีสิทธิ์ได้รับกำไรจากมัน ยาริน่าเริ่มเดินขณะพูด ฉันคิดว่าคุณรู้แล้ว แต่ว่ามนุษย์กับปีศาจไม่การแทรกแซงระหว่างประเทศเป็นสิ่งต้องห้าม นั่นก็เหมือนกันในธุรกิจ แต่คุณทำได้ ใช่ ยาริน่าไม่ได้โกหก เธอน่าจะตัดสินใจฆ่าฉันทีหลังจำเป็นที่เธอต้องเปลี่ยนหัวข้อสนทนาและหลอกฉัน เธอจะปล่อยให้ฉันออกไป เมื่อเธอไม่ได้ทำ เธอจึงวางแผนที่จะกำจัดฉัน ฟูเรื่องนี้เริ่มน่าสนใจแล้ว บอกตามตรงนะ ฉันชอบของจากเผ่าปีศาจนะ ฉันเลยอยากให้คุณมอบเครื่องประดับพวกนั้นให้ฉันบ้าง คุณเป็นผู้ชายเหรอ จู่ๆยาริน่าก็พูดแบบนั้นออกมาดูเหมือนจะแปลกใจ อย่างไรก็ตามฉันยักไหล่ทันที ฉันไม่คิดว่าคุณจะเข้าใจเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าคุณจะตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว ในโลกนี้มีผู้ชายที่เก่งในการทำให้คนอื่นสารภาพ การใช้เวทมนต์เสน่ห์และเซ็กทำให้ผู้หญิงไม่สามารถโกหกได้ นั่นคือความสามารถที่ฉันได้รับ เผ่าปีศาจไม่สิผู้ชายที่ชอบแม่มด ใช่ เพราะอะไร อย่าบอกนะว่ามันคือการใช้กำลังคนของพวกเขา แน่นอน ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงต้องการแม่มด เหตุผลก็คือเขาต้องการเธอเป็นทาสทางเพศ เมื่อฉันพูดแบบนั้น ทหารหญิงก็วิ่งมาทางด้านหนึ่งของกำแพง ฉันเห็นมีห้องลับอยู่ที่นี่ และเธอเรียกทหาร ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงสงบได้ขนาดนั้น เมื่อฉันสังเกตก็พบว่ามีทหารหญิงอยู่ล้อมรอบ ฉันไม่รู้ว่าคุณมาจากไหน แต่คุณรู้ความลับของฉันแล้ว คุณตายไปแล้ว ยาริน่ายิ้มอย่างชัยชนะ คุณเป็นผู้ชายที่ดูดี ฉันสามารถได้รับของที่ระลึกสำหรับแม่มดด้วยสิ่งนี้ คุณจับผู้ชายด้วยวิธีนี้เหรอ ใช่ คุณเป็นคนโง่ที่เข้ามาในคฤหาสน์ของฉัน ผู้ชายส่วนใหญ่ถูกซื้อมาเหมือนทาสราคาถูก ผู้ชายก็เลยถูกซื้อมา ผู้ชายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สิ้นหวัง พวกเขาไม่มีค่าสำหรับสังคม ฉันแค่ให้ค่ากับพวกเขา คืออวดดี ยาริน่าตอบสนองต่อเสียงพึมพำของฉัน ยิง ผู้ชายไม่มีสิทธิ์มาบ่นกับฉัน ฉันไม่มีอะไรจะบ่นแต่ฉันมีคำแนะนำ คำแนะนำ ใช่แล้วในโลกนี้มีมนุษย์ที่หยิ่งที่สุด ฉันไม่เข้าใจว่าคุณกำลังพูดอะไรอยู่ ฉันพูดต่อไป เกิดอะไรขึ้นกับคนที่ถูกส่งไปหาแม่มด ไม่รู้สิแม่มดดูเหมือนจะดูดซับพลังงานจากผู้ชาย และนักผจญภัยทั้งหมดที่บุกเข้าไปในพระราชวังไม่เคยกลับมาอีกเลย เมื่อคุณมองดูมันพวกเขาคงตายที่นั่น นี่คือธรรมชาติที่แท้จริงของการหายตัวไปหรือไม่ แล้วเพื่อนของชายที่ฉันพบในเมืองเมื่อไม่นานมานี้ เขาก็ควรจะตายไปด้วย คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังฆ่าคน ไม่มีใครในโลกนี้ที่ต้องกังวลว่าผู้ชายหนึ่งหรือสองคนจะหายตัวไป เช่นเดียวกับที่คุณคาดหวังจากโลกของผู้หญิง ฉันไม่ได้ทำแบบนี้ เพราะหน้าที่ฉันแค่ทำตามความรู้สึกของตัวเองเท่านั้น แต่ผมก็ยังรู้สึกขยะแขยงเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะครับ เป็นเพราะว่าผมเป็นผู้ชายหรือเปล่าครับ ก็ได้ ไม่เป็นไร ฉันมีจุดประสงค์เดียวคือรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแม่มดเท่านั้น เมื่อคุณได้ข้อมูลจากแม่มดแล้ว คุณจะทำอย่างไร ฉันจะทำให้เธอเป็นผู้หญิงของฉัน ยาริน่าหัวเราะอย่างหนักกับสิ่งที่ฉันพูด ฮ่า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 นายจะทำให้แม่มดเป็นของนายงั้นเหรอ อย่าล้อเล่นกับฉันนะ ผู้ชายคือผู้ครอบครองผู้หญิง การครอบครอง ก่อนที่ฉันจะรู้ตัวฉันก็ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของแล้ว ฉันคิดว่าผู้หญิงก็เป็นสิ่งของเหมือนกัน ฉันไม่โทษยาริน่าสำหรับความคิดแบบนั้น แต่ฉันแตกต่างจากผู้ชายแถวนี้ ฉันจะไม่กลายเป็นของที่ใครๆอยากได้ได้ง่ายๆ เอาล่ะ พยายามทำตัวกล้าหาญและเยือกเย็นเข้าไว้ เธอจะได้เป็นทาสเซ็กของแม่มด ฉันสามารถแค่แกล้งเป็นทาสทางเพศและเข้าหาแม่มดแบบนั้นได้ แต่นั่นก็เท่ากับเป็นการยอมเสียเปรียบต่อยาริน่า ฉันขอไม่ทำแบบนั้น ฉันไม่สนใจที่จะเป็นทาสทางเพศ ฉันอยากเป็นผู้หญิงมากกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า พูดแบบนี้มันโง่จริงๆ คือฉันจะทำให้เธอเป็นผู้หญิงของฉัน ไม่ ฉันไม่สนใจผู้หญิงที่หัวเราะแบบนั้นหรอกนะ จะเปลี่ยนนิสัยเธอเพื่อให้เธอเป็นทาสทางเพศของฉัน คือ ผู้ชายคนนี้ทำให้ฉันโง่เง่า สาวๆจับผู้ชายคนนี้มา ทหารเข้ามาหาฉันตามคำสั่งของยาริน่า คุณอยากเล่นกับฉันขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นมาเป็นผู้หญิงของฉันสิ ความมหัศจรรย์ถูกเปิดเผย และผู้หญิงก็ถูกเสน่ห์ ยกเว้นยาริน่า ที เอ็น เหมือนกับลีโอนานั่นแหละ ฮ่าฮ่า เวทมนต์เสน่ห์ทำให้พวกเขาตกหลุมรักฉัน ด้วยเหตุนี้ถ้าฉันทำให้ยาริน่าเป็นของฉันนั่นหมายความว่าหัวใจของเธอจะยอมจำนนต่อฉันด้วย แล้วทีนี้จะเล่นกับทหารสาวน่ารักพวกนี้ดีไหม ฉันเป็นเจ้านายของคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว เจ้านาย ก่อนอื่นเลยกักขังผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ก่อน ฉันชี้ไปที่ยาริน่าจากนั้น พวกสาวๆก็จับตัวเธอไว้ตามคำสั่งของฉัน หอทำไม เกิดอะไรขึ้น การเคลื่อนไหวของยาริน่าถูกปิดผนึกภายในชั่วพริบตา ฉันเข้าไปหาเธอ ยาริน่าฉันมีคุณธรรมส่วนตัวนะ เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงของฉัน เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้น ไอ้โกหก เธอคงใช้เวทมนต์หรืออะไรสักอย่างสินะ คุคุคุฉันสงสัยจัง มันไม่เกี่ยวข้องกับคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังอย่างเธอหรอกนะ คุคุ ยาริน่าขมวดคิ้วมองฉัน คุณ คุณมีแผนที่จะช่วยเหลือผู้ชายที่ถูกจับเป็นทาสหรือเปล่า ไม่หรอกน่าเสียดาย แต่ฉันไม่ใช่พันธมิตรของความยุติธรรม ฉันต้องการโอบรับผู้หญิงเท่านั้น เพราะฉันหยิ่งยโส เมื่อเห็นว่าฉันแย่ขนาดไหน สีหน้าของยาริน่าก็ซีดลง ถ้าฉันเป็นพันธมิตรของความยุติธรรม ฉันจะจับคุณแล้วลงโทษ อย่างไรก็ตามฉันอยากทำสิ่งที่เลวร้ายกับผู้หญิงอย่างคุณ เพราะว่าฉันไม่ใช่พันธมิตรของความยุติธรรม ที เอ็น เขาเป็นนักธนู อะไรนะ ฉันไม่รู้ว่าผู้ชายต้องทนทุกข์ทรมานแบบไหน แต่การถูกละเมิดโดยจินตนาการมันไม่เลวร้าย คุณไม่คิดเหรอ ละเมิด คุณจะข่มขืนฉันเหรอ ใช่ อย่าคิดว่าฉันจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงของฉัน ฉันจะแค่สนองความต้องการทางเพศที่คุณมี หน้าอกของยาริน่ามีมากมาย เธอมีรูปร่างที่ดี ฉันรู้สึกอยากกินเธอตั้งแต่ที่เราพบกัน สาวๆจับยาริน่าแบบนั้นสิ ไม่นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่สนใจเสียงร้องของยาริน่าและฉีกเสื้อผ้าของเธอออกอย่างรุนแรง ตอนนี้มาลองทำให้เธอตกหลุมรักฉัน โดยไม่ต้องใช้เวทมนต์เสน่ห์กันดีกว่าบทที่ ยี่สิบห้า ตอนที่ สิบเอ็ด พ่อค้าสาวยารินะนอนลงไพซูริ อย่ามาล้อเล่นกับฉันนะ เธอ เธอเข้าใจสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่หรือเปล่า ไม่รู้สิ ฉันก็เป็นแค่ผู้ชายที่โลภมากเท่านั้นแหละ ฉันฉีกเสื้อผ้าของยาริน่าโดยใช้กำลัง ที เอ็น ยาริน่ามีผ้าสองชั้นเขาฉีกชั้นแรกไปแล้วในบทที่แล้ว เนื่องจากเธอสวมเสื้อผ้าที่เปิดเผยเพียงเล็กน้อย จึงเป็นเรื่องบังเอิญที่เธอไม่สามารถใช้มือปกปิดอวัยวะเพศของตัวเองได้ คุคุคุ นี่อาจเรียกได้ว่าเป็นอาชญากรรมในโลกเก่าของฉัน แต่ฉันก็สนุกกับสถานการณ์ปัจจุบัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมโลกอื่นถึงยอดเยี่ยม สาวๆรีบแยกผู้ชายคนนี้กับฉันเร็วเข้า ยาริน่าพยายามสั่งทหารหญิงให้มาอยู่รอบตัวเธอ แต่พวกเขาไม่ได้ยินสิ่งที่ยาริน่ากำลังพูด ทำไมล่ะ อยากรู้ไหมว่าทำไม งั้นฉันจะบอกเอง ฉันฉีกเสื้อแจ็คเก็ตของเธอด้วยพลังทั้งหมดของฉัน เมื่อฉันทำเช่นนั้นหน้าอกใหญ่ของยาริน่าก็สั่นขึ้นลง ฉันมองเห็นร่างอ้วนกลมของเธอในชุดของเธอได้แล้ว แต่พลังทำลายล้างจากการเห็นมันดิบๆนั้นเหลือเชื่อมาก ฉันจะอธิบายก่อนว่าฉันทำอะไรลงไป ฉันมีพลังที่เรียกว่าเวทมนต์เสน่ห์ เมื่อฉันใช้มันฉันสามารถทำให้ผู้หญิงตกหลุมรักฉันได้ คอเวทมนต์เสน่ห์ คอทำอย่างนั้นได้ไหม ฉันทำ เพราะฉันทำได้ มันเหมือนกับการสะกดจิตผู้หญิงแบบสมบูรณ์ทันที ฉันคว้าหน้าอกของยาริน่า หน้าอกนั้นใหญ่โตมาก จนล้นออกมาระหว่างนิ้วของฉัน มันนุ่มมาก อ่ะ อืม เมื่อฉันสัมผัสหน้าอกของเธอร่างกายของยาริน่าก็สั่นเล็กน้อย ปฏิกิริยานี้อาจเป็นเพราะว่าเธอไม่มีประสบการณ์หรือเปล่านะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เวทมนต์เสน่ห์ทำไม่ได้ เวทมนต์เสน่ห์บังคับให้พวกเขาตกหลุมรักฉันเท่านั้น ดังนั้นมันจึงสะดวกเพราะพวกเขาไม่ทำทุกอย่างที่คุณพูด อะไรไม่สะดวก คุณไม่ได้สนุกกับสิ่งนี้เหรอ คุคุคุเข้าใจแล้ว ฉันเลียริมฝีปากและเคลื่อนมือไปที่ร่างกายส่วนล่างของยาริน่า ฉันขยับขาของเธออย่างแรง และเปิดเป้าของเธอออก คะ เจ้าสัตว์ประหลาด อ๋อ เจ้าชอบสาปแช่งคนอื่นแบบนี้ตลอดเลยงั้นเหรอ หอเจ้าพูดอะไรนะ เวทมนต์เสน่ห์ไม่ใช่เวทมนต์ที่ทำให้พวกเขาทำตามคำสั่ง มันคือเวทมนต์ที่เปลี่ยนความรู้สึกถึงคุณค่าของมนุษย์ สรุปแล้ว ฉันคือที่หนึ่งของพวกเขา แต่ถ้ามีใครสักคนที่เป็นที่หนึ่งสำหรับพวกเขาอย่างแท้จริง นอกจากฉัน มันจะบังคับให้พวกเขาต้องขัดแย้งกัน อัศวินหญิงลีโอน่าเป็นตัวอย่างหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีอันดับหนึ่งนอกจากฉัน คำสั่งของฉันจะกลายเป็นเด็ดขาด พูดง่ายๆ ก็คือลูกน้องของคุณไม่มีความเคารพคุณเลย ฮะ อย่างน้อยอันดับหนึ่งของพวกเขาก็ไม่ใช่ยาริน่า เพราะเหตุนี้พวกเขาจึงจะไม่ปลดพันธนาการของพวกเขาจากยาริน่า ยาริน่าแสดงสีหน้าอับอายอย่างที่คาดไว้ในขณะที่ฉันพูดอย่างไม่มีสงวนท่าที ไม่จริง นะ เธอสิ้นหวังแล้ว เธอจะพิสูจน์ได้ยังไง หลักฐานงั้นเหรอ ฉันเรียกทหารหญิงที่อยู่ใกล้ๆเธอ และให้เธอทำท่าเหมือนเป็นท่าหมา ฉันเปิดเผยร่างกายส่วนล่างของเธอ และเอาอวัยวะเพศของฉันยัดใส่เธอ อ่าอ่าเครื่องหมายตัวหนอน มันกำลังเข้ามา เสียงเจ้าชู้ของผู้หญิงดังก้องไปทั่วห้อง ตอนนี้ฉันจะขยับเอวของฉัน ฉันเริ่มขยับเอวของผู้หญิงคนนั้น ตามที่คาดไว้จากคนที่หลงรัก ฉันอย่างหัวปักหัวปั๊ม เธอเปียกทันที และฉันก็สามารถขยับเอวของเธอได้อย่างง่ายดาย หญิงสาวทำหน้าแสดงว่าเธอกำลังมีความสุขกับความสุขนั้น ของฉันเป็นยังไงบ้าง มักมันดีที่สุดเลย ฉันไม่รู้ว่ามีอะไรบางอย่างที่รู้สึกดีขนาดนี้ด้วย ฉันยังคงปั๊มผู้หญิงคนนั้นไปพร้อมกับควบคุมลูกสูบของฉัน อันฮานเครื่องหมายตัวหนอน สุดยอด มันใหญ่แข็ง และแข็งแรง ตอนนี้ไปบอกคนพวกนี้เกี่ยวกับรสนิยมทางเพศของคุณ เมื่อฉันพูดแบบนั้นตาของยาริน่าก็เบิกกว้างเหมือนกับว่าเธอคาดหวังว่าเธอจะพูดว่าฉันจะไม่พูดแบบนั้น แต่จริงๆแล้วฉันชอบให้ตัวเองโดนตีนะ ชอบแบบนี้เหรอ ดอกจันบาชิน ดอกจันเสียงเธอโดนตบก้น อ่า ผู้หญิงคนนี้ตัวสั่นและกำลังแลบลิ้นอย่างสัมสอน คุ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 เธอเป็นเอ็มตัวใหญ่มากเลย หอเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ยาริน่าร้องไห้ เมื่อฉันมีเซ็กกับพวกเธอในขณะที่พวกเธอกำลังอยู่ในอารมณ์ดี ผู้หญิงพวกนี้ก็โกหกไม่ได้ตัวอย่างเช่น ฉันสามารถทำให้เธอบอกความลับที่เธอจะไม่บอกใครอย่างแน่นอน นะนั่นมัน ฉันรู้เหตุผลที่เธอโทรหาผู้หญิงพวกนั้น ตอนนี้ฉันอยากได้ยินว่าพวกเธอคิดถึงเธออะหยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันเจาะเข้าไปในช่องคลอดของเธออย่างแรง บอกฉันหน่อยสิเธอคิดยังไงกับยาริน่า ฉันไม่ชอบเธอขนาดนั้นเลย ผู้หญิงคนนั้นทำงานหนักเพื่อคนอื่น และเธอไม่แม้แต่จะพูดขอบคุณด้วยซ้ำ ฉันทำงานที่นี่เพราะเงินเดือนดีเท่านั้น เธอกล่าว ตอนนี้เธอเข้าใจหรือยัง ยาริน่า คะ เมื่อถามผู้หญิงคนอื่นๆ ดูเหมือนพวกเธอจะทนเธอมาก ลูกน้องของเธอบอกว่าพวกเขาเกลียดเธอต่อหน้าต่อตา เมื่อดูจากรูปลักษณ์ของเธอแล้ว ยาริน่าเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองมาก มนุษย์เหล่านี้จะต้องแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หลังจากได้รับความเสียหายเช่นนี้ ตอนนี้ถึงคราวของคุณแล้วยาริน่า หลังจากหลั่งในตัวทหารหญิงแล้ว ฉันก็แสดงเจ้าโลกแข็งตัวของฉันให้ยาริน่าดู หอใหญ่จัง ไม่ใช่เหรอ มันคงไม่พอดีกับปากเธอหรอกนะ หอปาก เธอจะเอาเข้าปากฉันเหรอ นั่นเพราะว่าฉันชอบให้ปากฉันทำนะสิ ทหารหญิงกำลังจับตัวยาริน่าอยู่ ถึงแม้พวกเธอจะอยู่ภายใต้มนต์เสน่ห์ แต่ฉันคิดว่าใบหน้าของพวกเธอกำลังแสดงออกมา สมน้ำหน้าคุณดีนะ ฉันนั่งคร่อมร่างกายส่วนบนของเธอ และสอดควยของฉันไว้ในหน้าอกใหญ่ๆของเธอ สอสอทู คุคุคุ หัวนมของเธอตั้งขึ้นแล้ว ตอนนั้นไม่ใช่ทอ ฉันจะเอาของฉันยัดไว้ในหน้าอกอันใหญ่โตนี้ ฉันเปิดระเบิดนิวเคลียร์ขนาดใหญ่สองลูกของเธอ แล้วประกบมันไว้ฉันดันหัวกระสุนของเธอไปทางซ้าย ขวา และตรงกลาง และเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีแบบนอนราบ อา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 หน้าอกของฉัน หน้าอกของฉัน พังยับเยิน หน้าอกสวยจังนุ่มนิ่ม และเข้ากับของของฉัน บ้าเอ๋ย อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันทำตามใจชอบกับร่างกายของฉัน ไม่เป็นไรหรอก คุณก็ขายผู้ชายเพื่อความสะดวกของตัวเองเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เมื่อคุณลองคิดดูแล้ว คุณไม่ควรจะสบายใจเหรอ ที่คนทำแบบเดียวกันกับคุณ ฉันเอาหัวนมทั้งสองข้างมาใกล้กัน แล้วถูกัน การหายใจของยาริน่าเริ่มหอบและหัวนมของเธอก็ตั้งขึ้น คูฮิฮิ หัวนมของฉัน อย่าทรมานหัวนมของฉันนะ แบบนี้มันคงไม่เป็นไรใช่ไหม ตอนนี้เปิดปากของคุณซะ ฉันขยับสะโพกไปข้างหน้าและข้างหลังแล้วขยายความกว้างออก จากนั้นฉันก็เอาจู่ของฉันไปไว้บนริมฝีปากของยาริน่า ไม่นะ มีผู้ชายอยู่ในปากฉัน คุณไม่มีพลังที่นี่ ฉันออกคำสั่งให้ทหารหญิงเปิดปากยาริน่า ฉันสอดอวัยวะเพศของฉันเข้าไปในปากของเธออย่างแรงนะบุบุ ตามที่คาดไว้นางประหลาดใจกับเรื่องนี้ ยาริน่าทำหน้าเจ็บปวดบิดเบี้ยว อย่างไรก็ตามฉันไม่ได้หยุดนอนคว่ำหน้า อะบะ แต่อย่างไรเสียมันก็เป็นไปไม่ได้ ปากของยาริน่าเต็มไปด้วยอวัยวะเพศจนขากรรไกรของเธออาจหลุดออกมาได้ นอกจากนี้อวัยวะเพศของฉันยังแข็งราวกับเหล็ก เพราะมันแข็งตัว ฟันของเธออาจหักได้ หากเธอฝืน เอกู โอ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  ไม่สามารถพูดอะไรต่อไปได้อีกแล้ว น้ำตาของยาริน่าก็เริ่มไหลออกมา ฉันจะปล่อยมันออกมาเร็วๆนี้ มันคือรางวัลของคุณ เธอส่ายหัวพยายามจะบอกอย่างสิ้นหวังว่าเธอเกลียดมัน อย่างไรก็ตามเธอถูกทหารหญิงหยุดไว้ และมันก็เป็นความพยายามที่ไร้ผล ฉันกำลังจะเสร็จแล้ว ฉันหลั่งออกมาในปากของยาริน่าอย่างแรง แก้มของเธอบวมขึ้นในพริบตา และมันปรากฏออกมาจากการสั่นจมูกของเธอ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันกำลังจะตาย ตอนที่ฉันดึงอวัยวะเพศของฉันออก ยาริน่าก็อยู่ในอาการเกือบหมดสติไป เอาล่ะ มันไม่จบแค่เพียงนั้นหรอก อะไรนะ มีหญิงสาวรูปร่างงามอยู่ตรงหน้าฉัน ฉันไม่มีทางกลับไป โดยไม่สอดเธอเข้าไปเด็ดขาด ตอนนี้ขอให้ฉันได้ลิ้มรสร่างกายของพ่อค้าสาวที่สร้างฐานะมาตลอดชีวิต ฉันเปิดเป้าของยาริน่า
โอเค จบแล้วตอนต่อไปสมาชิกดูก่อน let's go.